โอ้ย หาเอ้ยเนาะ จะแม่นเอากูมาเห็ดคัก
ว้าย
ไม่จีหอยนี่เสียบหีจักบาทได้อีห่าเนี่ย โทษเว้ย น้องๆกูมาขอน้ำจิ้มมึงดู ให้กูเปิดตัวมึงก่อนไหมมึงได้ลองแน่นอนมือนี่นะน้อง
ข่อยไม่งานสองเด้
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับท่านผู้ชมครับ กับหมอลำซิ่งยุคใหม่ขวัญใจประชาชนพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศให้การหลั่งไหลและต้อนรับผู้หญิงคนนี้น่าดนตรีดนตรียาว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 ไป
เอาเอาดิฟังเสียงยังฟังเสียงยาว เงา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 แต่ว่าเงาเงาแต่ว่า
มึงฟาวพอดน้อง กะหู้อยู่ว่าอยากยาวมันบ่แม่นว่าสิมายาวโลดนะช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับพี่น้องครับ
เอาเอาดิฟังเสียงยังฟังเสียงยาวเงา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 
ผู้หญิงเอาฮะนี่ มาหนึ่งในหน้ามา แบงค์ ถ้ามึงเสือนกูมาเห็นงานกับอีนี่อีกกูตีมึงมันเลย กูหู้อยู่ว่ามันมึนกับมึนโพดเอา
ไอ้
คนละเครื่องมานะ
เบอร์เดี๋ยวของข่อยมาของคนละเคิงเลย
บ่
เขาเบิดสิทธิ์มาแห้งแล้ว เขาเปลี่ยนนายกแล้วสิมาคนละเคิงยังไง
เย้
ป้าไอ้
ครับ
ถือว่าอันนี้ข่อยพระท่านได้หวัดดีเจ้าอยู่ดิ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้
เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน
ก็อ่อนโพด <laughs> มึงอ่อนแต่กูแข็งแล้วกิน <laughs>
ขอบ้างไงขอบ้างเจ้าแบบใกล้ชิดใกล้ชิดก็นี่ได้บ่
โอ้ยซ้ำ
ขอบ้างเจ้าแบบใกล้ๆได้บ่
มันแจ้งนะน้อง
ได้บ่
โอ้โห โอ้
โอ้
โอ้อีสันดานนี่มันเป็นแต่สี่ลีตัวอีฮานี่ไหม มึงอย่าไปเฮ็ดทดทีบเด้อน้อง มึงเฮ็ดในที่แจ้งเนี่ยมึงเฮ็ดได้มึงไปเฮ็ดในที่มืดนะมึงใกล้กูปานนี่กูพลิกโตมึงขึ้นมาแทงสวนเลยได้กูนะ โอ้ ไปสืบประวัติพี่ก่อนก้องห้วยไร่สี่คนตายมาใจแมนจะคนล่ะครับ
สี่เนี่ย สี่ข่อยมันตายแล้วกับบวชจูงข่อยเนี่ย
<laughs>
ถือว่าอันนี้ข่อยพระท่านได้หวัดดีเจ้าอยู่ดิ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้ เป็นจังบุญจังกรรมเด้อพี่น้องเด้อคนบ้านเฮาบ่ได้ง่ายๆเด้อครับคนสิมาสวบหำกันครับ
ไปจะว่าดิข่อยเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน
ก็อ่อนโพด <laughs> มึงอ่อนแต่กูแข็งแล้วกิน <laughs>
ขอบ้างไงขอบ้างเจ้าแบบใกล้ชิดใกล้ชิดก็นี่ได้บ่
โอ้ยซ้ำ
ขอบ้างเจ้าแบบใกล้ๆได้บ่
มันแจ้งนะน้อง
ได้บ่
โอ้โห โอ้
โอ้
โอ้อีสันดานนี่มันเป็นแต่สี่ลีตัวอีฮานี่ไหม มึงอย่าไปเฮ็ดทดทีบเด้อน้อง มึงเฮ็ดในที่แจ้งเนี่ยมึงเฮ็ดได้มึงไปเฮ็ดในที่มืดนะมึงใกล้กูปานนี่กูพลิกโตมึงขึ้นมาแทงสวนเลยได้กูนะ โอ้ ไปสืบประวัติพี่ก่อนก้องห้วยไร่สี่คนตายมาใจแมนจะคนล่ะครับ
สี่เนี่ย สี่ข่อยมันตายแล้วกับบวชจูงข่อยเนี่ย
<laughs> โอ้ย กูเสียดายซุมซื้อเงินเขามาใหม่เด้เนาะ หนีสูหนีมาเบิ่งซุมด่ากันซื่อๆ ไม่เนาะ มึงให้กูเปิดโตมึงบ่เนี่ย
เอา แกฟ้าวกินเหล้าก่อน
เอากินเหล้ากัน เอาฟ้าวกินนี่ล่ะ
เอาคนละครึ่งเอา
บ่ได้ ไอ้กินน้ำกระท่อมแล้ว ถ้ากูกินนี่กูฮากใส่เขาแน่นอน <laughs> ลูกหล่ะ น้ำกระท่อมมันบ่สู้กับไผเลยครับลูก เอาอีหล่ากิน
แต่ว่าข้อยก็ไม่ค่อยกินแล้วนี่ ข่อยบ่รักษาความปลอดภัยของเจ้า
เพราะว่าหยัง
เพราะว่าคันมันข่อยกินแล้วข่อยรักษาหีเจ้าของบ่คุ้ม
ปล่อยมันไปตามธรรมชาตินะลูก อย่าไปฝืนมัน ประเภทหีนี่ หีกับควยคือมวยที่ถูกคู่ เมื่อมีหีก็ต้องมีควย เมื่อมีมวยก็ต้องมีหี อะไรของ
บ่มี บ่มี เจ้าว่าบ่ถืก เจ้าว่าแบบนี้เจ้าดูถูกข่อย
อ่ะ
เพราะว่า